เมื่อซีลีนไปตัดผม แล้วบอกให้ช่างลองไดผมตรง ป๊ากับกันจะมี react ยังไงบ้างไปดูกัน ตัดผมอยู่ดีๆ ก็นึกสนุกอยากเห็นตัวเองผมตรงบ้างค่ะ เลยบอกช่างให้ไดเลย ไม่ได้เห็นตัวเองผมตรงแบบนี้มานานมาก ทุกคนคิดว่ารอดไหมคะ แต่ไม่ชินหน้าตัวเองเลยค่ะ กันนั่งรออยู่ที่ร้านอาหารมาลุ้นกันค่ะ ว่าผมตรงกันจะให้ผ่านไหม
ขอดูหน่อยขอจับหน่อย มันตรงขึ้นนะเนี่ยทำไมไดตรงยังน่ารัก
เป็นไงเป็นไง
ชอบชอบ รู้สึกยังไง
รู้สึกแปลก
แปลกๆใช่ไหมแต่ว่าดูโตขึ้นประมาณสิบเท่า
ๆจริงเหรอสิบเท่าเลยเหรอเป็นไงคะ
สวยมีความเป็นฝรั่งแต่ก็ตรงมากคือมันมีความไม่ชินอ่ะบางทีเขาไม่ชินอ่ะ
แล้วแล้วถ้าชอบผมหยิกหรือผมตรงมากกว่ากัน
ชอบผมหยิก
อ๋อ
หยิกหยิกกว่านี้หยิกกว่านี้
ต่อไปคิวป๊าค่ะ
Hello บา
Hello, Schatzi. Oh, where are your hair? They cut all.
คือไม่โฟกัสที่ผมตรงเลย โฟกัสแค่ว่าทำไมผมมันสั้นจัง
I have a straight hair. You did not recognize?
Yes, I see. And the length.
นี่ don't you have to touch นะ
But one with a ponytail.
โอ้ยมีหน้ามา Goodbye curly hair เลยนะป้าป่า You don't feel sad เหรอ
You don't think they come back?
No, not come back. ชอบไหม
<laughs>
แล้วทุกคนชอบซีลีนผมตรงหรือหยิกเม้นบอกหน่อย